ไม่
เดี๋ยว
ใกล้เตรียมไป
ใกล้แล้วเครื่องแล้ว
เดี๋ยวใส่ผ้า อยู่บ่เบิดบ่ดีเนาะ
ปุ๊บ ครับ แกแต่มันบ่ดังแล้วบ่
ว่า ซ้ายขาดดู
สายขาดหรือดอกมันขาด
ซ้ายเหรอ
พบกับโซเฟอร์ รับจ้างจก
ว่า
โอ้เต็มอุ้มเต็มอุ้ม โอ้เด็กหน่อยบ้านนี้คือมึนเดี๋ยววะกูน่าหาปีนเหรียญน้ำรถน้ำลาไปทั่วทีบโอ้ย สวัสดีครับพบกับ
เด็กหน่อยเด็กหน่อยห้องหวัก
ช่อง เอ่อ ดัมซิ่งนากลาง
สั่ง สั่งเปิด
เอา โอ้ยจะต่อผู้ใดบูจำบ่ได้แล้ว
ให้เขาเสียงว่า
อ่าอันนี้ รถถอแก้ครับเนี่ย เจ้ครับเอง บ่ได้บ่ได้เบิ่งมุมสูงบ่ได้เบิ่งอันมุมเทิงแมคโครเทียวันเป็นจังได
หนังเรื่อง
นั่ง <laughs> โอ้ สูงโพด
มาพวกสูงครับ แต่เป็นไทยก็ขาม
ผมมีเวียกครับมื้อนี้ขี่ แมคโครเล่นซื้อเนี่ยผู้สาวโทรมาแล้วครับนี่
ครับ ฮะ
โอ้เมื่อ เบิ่งรถครับฝีมือส่ำใดบ่ได้ใส่แขนศอกครับก็ได้
เบอร์ผู้ใดครับนี่ ฮะ
ใส่แขนศอกครับ
เบอร์แมนครับ โมแมนครับ
คนขับผมเจ๋งบ่เจ๋งเบิ่งเอารถครับ แบบนี้ตัดมือออกก็ได้ตัวนี้จงไว้แต่ศอกครับก็ได้ตัวนี้ มื้อนี้เพิ่นมาสิตักก็ได้สามร้อยเที่ยวครับมื้อนี้ ทีมงานเที่ยงธรรม เออบ่แม่นเว้ย เว้าผิดเว้าผิด ต่อครับต่อ
ปัดว่าทีมงานทรมานรถ
<laughs> ใครสนใจ ขุดสระ ลอกนา ลมที ได้ทุกอย่างครับติดต่องานได้ที่
ในวันลงสม
<laughs> ดัมซิ่งนากลางครับ โอ้โหสั่นสั่น วานมันสินิ่มมันบ่นิ่มตัวนี้แม่เนาะ
รถจอดซื้อๆยังบ่นิ่ม
ไปเจ๊ไป เต็มแล้ว เจ๊ไปลอยเทใส่บุนี่
เดี๋ยวนี้นี่ก็มารุ่นหมู่ตลอด
<laughs> ได้อีกบ่
เอ้ย ใส่ถุงปุ๋ยใส่ตั้งหน้ารถ วันที่ของโอ้ยแต่ว่าที่ที่ไหน
แม่นบ่เหรอบ่แม่นนะ
แล้วของเจ้า
อ่ะ
ใส่ที่เลย
แม่นบ่
โอ้ยไปแม่เป็นเจ้าตัว
บ่แม่นบัก บักต่อบักใดว่าบักวุฒหรือบักบูมวะ โอ้ยังอีกหลายรอบอยู่ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามไว้ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้กันครับเดี๋ยวเสียรถมาใส่ดินก่อน ขอบคุณครับที่รับชมครับ